มีตั้งห้าภารกิจ คิดว่าจะทำสำเร็จกี่ภารกิจคะ ระดับนายคิวสุดหล่อก็ต้องสำเร็จทั้งห้าภารกิจอยู่แล้วสิครับ อาจจะล้มเหลวทั้งห้าภารกิจเลยก็ได้นะคะ แหม ชอบพูดเล่นอยู่เรื่อยเลยนะครับแบรี่เนี่ย เออ เมื่อกี้อะพูดเล่นใช่ไหมะ เฮ้ อย่างเงียบสิครับ อย่างน้อยก็บอกมาก่อนสิว่าแค่พูดเล่นนะครับ BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า ประกาศเบาๆก่อนเข้าเรื่อง เวลาหรือเหตุการณ์ในซีรีส์เรื่องนี้จะไม่อิงตามความเป็นจริงนะคะ นั่นคือต่อให้ผ่านเทศกาลหรือมีปิดเทอมอีกกี่ครั้ง ตัวละครในเรื่องก็จะยังอายุเท่าเดิม และเรียนอยู่ชั้นเดิมไปเรื่อยๆก่อน เพราะแบรี่อยากให้หนุ่มๆยังมีทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องในโรงเรียนนั่นเองค่ะ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์สมมุติเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาส่งเสริมหรือชี้นำพฤติกรรมใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เปิดเทอมวันแรกแบบนี้ มันก็ต้องสร้างความทรงจำแบบไม่ธรรมดา ด้วยภารกิจลับฉบับนายคิวสุดหล่อยังไงล่ะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าไอคิวมันเป็นอะไรของมันอีกแล้ววะ รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยฮะ นายคิวกับภารกิจที่หนึ่ง ดีครับแดง คิดถึงจังเลยครับ ตอนปิดเทอมพี่ก็โผล่หน้าไปหาพี่แดงที่บ้านแทบไม่เว้นแต่ละวัน พี่ยังจะเหลืออะไรให้คิดถึงอีกเหรอครับ แหม น้องบลูก็ อย่ามาดูถูกพลังแห่งมิตรภาพของพี่กับพี่แดงสิครับ โอ๊ะวันนี้บลูเองก็เดินมาส่งพี่แดงถึงห้องม ห้าเลยนี่นะ อันนั้นน่ะน่ะตัวเองก็ชินกับการที่ได้อยู่กับพี่แดงเยอะขึ้นในช่วงปิดเทอม จนยังปรับตัวไม่ได้เหมือนกันนี่นา ติดพี่แดงหนึบเลยนะ ว่าไงนะครับ <laughs> ไหนๆช่วงปิดเทอมเราก็เจอหน้ากันบ่อยแล้ว บลูไม่คิดจะยิ้มให้พี่บ้างสักครั้งเหรอครับ ได้สิครับพี่ เออขอขอโทษที่ขอในสิ่งที่ไม่ควรขอนะครับ ภารกิจที่หนึ่ง ละลายยิ้มหวานจากน้องบลูผู้เย็นชา ล้มเหลวจ้า ภารกิจที่สอง คุณหัวหน้าห้องทินครับ มีอะไรให้นายคิวสุดหล่อช่วยไหมครับ ไม่มีครับ โถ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 เดินหนีเราทำไม หยุดคุยกับเราหน่อยสิครับ ตอนนี้ผมไม่ว่าง ไปช่วยคนอื่นคุยก่อนนะครับ เอ๋มีอะไรให้เราช่วยก็บอกสิครับ งั้นก็ช่วยปล่อยผมไปตามยถากรรมทีเถอะครับ โถ จะรีบไล่เราไปไหนอะครับ ใจร้ายจังเลยนะ คุณหัวหน้าห้องเนี่ย นั่นแดงกำลังโดนรุ่นพี่ม หก สารภาพรักนี่ครับ ฮะไหนไหนไหนครับ เอ้า ไม่เห็นมีเลยนี่ อะ นายทินหายไปไหนแล้วอ่ะ ภารกิจที่สอง คุยกับคุณหัวหน้าห้องให้ได้นานกว่าสิบนาที ล้มเหลวจ้า ภารกิจที่สาม ไงครับเอ กำลังจะขนของพวกนี้ไปไหนหรอครับ ห้องพักครูนะครับ ให้เราช่วยไหมครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่นี้เอง ผมขนคนเดียวได้สบายมาก โอ้ จริงด้วย กล้ามแขนฟิตเปรี้ยเลยนี่ครับ สมแล้วที่ออกกำลังกายที่บ้านเป็นประจำ แหมแหมแหมหน้าก็หล่อหุ่นก็ปัง จะ perfect เกินไปแล้วมั้งครับเนี่ย จากนั้น โอ้ ขยันจังเลยนะครับ เปิดเทอมวันแรกก็ใช้คาบว่างในห้องสมุดซะแล้ว จะไปเข้าห้องน้ำเหรอครับเอ ขอไปด้วยสิครับ เอ๋ช่วยอาจารย์ขนของอีกแล้วเหรอครับ เอนี่เป็นเด็กดีจังเลยนะ คิวครับ รู้สึกวันนี้คิวจะอยากอยู่ใกล้ผมมากเลยนะครับ งั้น เรามามัดข้อมือติดกันไว้เลยดีไหมครับ เอ๊ะ <laughs> คิวจะได้อยู่กับผมทั้งวัน ทั้งคืน ตลอดเวลา และตลอดไปเลยไงครับ เงะเงะงั้นเราไม่กวนเอแล้วดีกว่าเนาะ <laughs> ภารกิจที่สาม ทำให้เอปรี๊ดแตก จนหลุดบทคุณชายมาดนิ่ง ล้มเหลวอีกแล้วจ้า เฮ้ย วันนี้ยังทำภารกิจไม่สำเร็จเลยสักอย่างฮะ เอ๊ะ นั่นนายบอยนี่นา พี่บอยครับ ทำไรอยู่เหรอครับ ข้ากดเข้าเกมแล้ว รู้ใช่ไหมว่าถ้ามากวนข้าตอนนี้ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ภารกิจที่สี่ แหย่พี่บอยคนคูลให้โมโห ล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยจ้า ทำอะไรอยู่ครับ น้องแดงคนดีคนเดิมของพี่คิว ข้าอุตส่าห์พยายามเซ็ตผมให้หล่อๆต้อนรับเปิดเทอม แต่เอ็งก็ทำซะเสียทรงหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย อาจารย์ ภารกิจที่ห้า ทำให้แมวแดงวีนแตก สำเร็จอย่างง่ายดายจ้า ก็คงมีแต่ภารกิจแกล้งแดงนี่แหละนะ ที่ทำร้อยครั้งก็สำเร็จร้อยครั้งเนี่ย เมื่อแบรี่ไม่สบาย เอ๋ แบรี่ไม่สบายหรอ โอโอโอนะ พักผ่อนเยอะๆนะครับ จะได้หายไวๆ ไม่ต้องฝืนนะ เดี๋ยวพวกผมจะช่วยทำแดงบอยต่อให้เอง ขอบใจนะคะทุกคน เริ่มจากอะไรอ่ะ พากย์เสียงใช่ไหมะ ไม่ใช่ว่าเราต้องเขียนบทก่อนเหรอครับแดง เอ๋ด้นสดเอาก็ได้นี่ครับ ไอ้แดงถือโน้ตบุ๊กให้มันดีๆหน่อย ทำไมโน้ตบุ๊กเปิดไม่ติดแล้วอ่ะ ช่วยอยู่เฉยๆก็พอค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบรี่ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือ donate ให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ